หลังจากที่แดนแทร็กเทนเบิร์กได้มอบความยอดเยี่ยมในรูปแบบหนังย้อนยุคให้กับเราใน Prey มาแล้ว และเขาก็ได้พาเราไปทดลองแนวคิดว่าจะเป็นอย่างไรถ้าเหล่า yautja ต้องไปปะทะกับนักรบจากยุคสมัยต่างๆในแอนิเมชัน Predator Killer of Killers ตอนนี้ Trachtenberg กำลังพาเราเข้าสู่ทิศทางใหม่ที่บ้าคลั่งและน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม ด้วยภาพยนตร์เรื่อง Predator Badlands ครั้งนี้เราไม่ได้ย้อนกลับไปในอดีต แต่เราจะพุ่งไปในอนาคตที่ไกลโพ้น และที่สำคัญที่สุด Predator จะไม่ใช่ผู้ล่าหลักที่ไล่ล่าคนอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นตัวเอกที่เราต้องเอาใจช่วย วันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดต่างๆของ Badlands ตั้งแต่เรื่องย่อสุดพลิกผัน แนวคิดเบื้องหลังของการสร้าง การเชื่อมโยงจักรวาลกับเอเลี่ยน และแน่นอนทิศทางที่แฟรนไชส์นักล่าแห่งจักรวาลนี้กำลังจะมุ่งไป แดนแทร็กเทนเบิร์กคือผู้ที่กลับมานั่งแท่นกำกับอีกครั้ง หลังจากประสบความสำเร็จอย่างสูงจาก Prey โดยครั้งนี้เขาต้องการทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับภาพยนตร์ Predator ทุกเรื่องที่เคยทำมา เขาต้องการสำรวจวัฒนธรรมของเผ่าพันธุ์ yautja ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยเล่าเรื่องจากมุมมองของนักล่าเอง วิสัยทัศน์ของแทร็กเทนเบิร์กนั้นใหญ่กว่าแค่หนังภาคต่อ หาก Prey คือการกลับไปสู่ความเรียบง่ายแบบภาคแรก Killer of Killers ที่เป็นการรวมเหล่านักรบจากหลายยุคสมัย แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะให้ Predator เป็นแฟรนไชส์ที่ยืดหยุ่น และ Badlands คือก้าวที่ สาม ที่เป็นการขยายขอบเขตและก้าวสู่โลกแอคชั่นไซไฟแบบเต็มรูปแบบ แนวคิดสำคัญของ Badlands คือการพลิกบทบาทจากผู้ล่ากลายเป็นเหยื่อ Predator ของเราต้องพิสูจน์ตัวเองบนดาวเคราะห์ที่อันตรายสุดขั้ว และต้องใช้ไหวพริบและอาวุธเพื่อเอาชีวิตรอดจากการถูกสิ่งมีชีวิตอื่นๆ หรือแม้แต่ Predator ด้วยกันเองไล่ล่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ดำเนินเรื่องในอนาคตอันไกลโพ้น บนดาวเคราะห์อันห่างไกล โดยมี Dek รับบทโดยดิมิเทียส ชูเตอร์ โคโลอามาตังกิ เป็น yautja หนุ่มที่ถูกขับไล่ออกจากเผ่า เนื่องจากถูกมองว่าเป็น Predator ที่ตัวเล็กและอ่อนแอ เขาจึงต้องออกเดินทางเพื่อค้นหาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของตนเอง โดยมี Thia รับบทโดยเอลแฟนนิง เธอคือ synthetic หรือมนุษย์เทียม ในสังกัดบริษัท Weyland-Yutani ที่เสียหายและตัวขาดครึ่งอยู่บนดาวเคราะห์แห่งนี้ เธอเป็นคนฉลาด มีไหวพริบ และเป็นไกด์ให้ Dek โดย Dek และ Thia ได้จับมือกันเป็นคู่หูในการผจญภัยที่เต็มไปด้วยอันตรายบนดาวเคราะห์เกนนา หรืออีกชื่อที่เรียกกันว่า Dead Planet ซึ่งว่ากันว่าเป็นดาวเคราะห์ที่อันตรายที่สุดในจักรวาล ที่นั่นเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายกว่า Predator เป้าหมายหลักของ Dek คือการตามล่าสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่ชื่อว่าคาลิส ซึ่งเป็นนักล่าขั้นสุดยอดบนดาวเกนนา โดยคาลิสถูกบรรยายว่าเป็นอสุรกายหนามขนาดยักษ์ที่แทบจะไม่มีวันถูกสังหารได้ การเอาชนะมันจึงเป็นบทพิสูจน์ที่ Dek ต้องการเพื่อกลับสู่เผ่าของเขาอีกครั้ง ในขณะที่บริษัท Weyland-Yutani ก็ต้องการจับมันไปเพื่อพัฒนาอาวุธชีวภาพ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะสำรวจธีมของการแสวงหาการยอมรับและการค้นพบตัวเองของ Dek ซึ่งเป็นการเพิ่มมิติทางอารมณ์ให้กับเผ่าพันธุ์นักล่าที่เราเคยรู้จักแค่เพียงผิวเผิน การขยายจักรวาลไซไฟ Badlands ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างจักรวาลของแฟรนไชส์นี้ โดยมีการเชื่อมโยงกับเอเลี่ยนจากการปรากฏตัวของบริษัท Weyland-Yutani ทำให้เกิดการคาดเดาว่าภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังวางรากฐานเพื่อนำไปสู่การกลับมาของ Alien versus Predator ที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่าเดิมในอนาคต และการที่เราได้เห็นดาวเคราะห์เกนนาและสังคมของยาวจามากขึ้น
Slan zo i jet. Det jet yul ngai chih.
โดยผู้สร้างนั้นได้พัฒนาภาษาเขียนและภาษาพูดของยาวจาขึ้นมา โดยอ้างอิงจากผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาที่เคยสร้างภาษานาวีให้กับภาพยนตร์อวตารมาก่อน นั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นการสำรวจดาวเคราะห์อื่นๆ และเผ่าพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในจักรวาลนี้มากขึ้นไปอีก Predator Badlands ไม่ใช่แค่หนังแอคชั่นไซไฟอีกเรื่องหนึ่ง แต่มันคือการเปลี่ยนคำนิยามของแฟรนไชส์ Predator โดยสิ้นเชิง มันคือการกล้าที่จะเล่าเรื่องราวที่ซับซ้อนขึ้น มีมิติทางอารมณ์มากขึ้น และการมอบบทบาทตัวเอกให้กับสิ่งมีชีวิตที่เราเคยมองว่าเป็นเพียงวายร้าย การผจญภัยของ Dek และ Thia จะเป็นกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกประตูสู่โลกของยาวจาและเป็นการเปิดทางให้แฟรนไชส์ Predator ก้าวขึ้นเป็นแฟรนไชส์ไซไฟระดับ A-list ที่มีเรื่องราวมากมายให้สำรวจในอนาคตที่ไกลแสนไกล คุณคิดอย่างไรกับการที่ Predator กลายมาเป็นตัวเอกที่เราต้องเอาใจช่วย และคุณคาดหวังว่าจะได้เห็น xenomorph ในหนังเรื่องนี้หรือไม่ อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ แล้วพบกันอีกครั้งกับผม Mr. Lu ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกภาพยนตร์ ซีรีส์ อนิเมะ มังงะ และทุกเรื่องราวในจักรวาลบันเทิงที่คุณและผมต่างก็ชื่นชอบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ